หมูแดงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เตรียมไว้สำหรับทำบะหมี่หมูแดงนะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ค่ะ เราหมักแช่ตู้เย็นไว้ทั้งคืน สีสันสวยงามมากทุกคน โอเค ชิ้นสวยๆเลยจ้าทุกคน ทำครั้งแรกนะคะ สีสวยมากเลย ทุกคนจ้า รอให้เย็นก่อนเดี๋ยวมาหั่นกันจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนวันนี้จะชวนมาทำหมักหมูนะคะ ทำหมูแดงจากผงสำเร็จรูปตาโลโบนะคะ อันนี้เนื้อหมูที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะไปล้างให้สะอาดนะคะ อันนี้เป็นสันคอนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ชิ้นนี้ประมาณ สิบสอง ยูโรนะคะ โอเค เดี๋ยวขอไปล้างแล้วก็หั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักด้วยกันค่ะทุกคน วิธีการหมักใส่ผงหมักลงไปค่ะ ผงหมักนี้จะใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะคะ นี่จะมีภาษาอังกฤษบอกไว้หรือว่าภาษาอย่างอื่นนะคะ ภาษาดอยช์ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอิตาลีอะไรนี่นะคะทุกคน ก็คือใช้ได้สำหรับหมู หนึ่งถึงสอง กิโลนะคะ แล้วก็น้ำนี่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร โอเค เราก็จะกะเอานะคะวันนี้ค่ะ ผงหมักโลโบใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะจะเหลือไปนิดหนึ่งนะคะไว้ทำเดี๋ยวเราอยากทำซอสนะคะทุกคน น้ำนี่เราจะใช้ประมาณนะคะไม่เยอะนะคะคนนะคะให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะคนให้ทุกอย่างละลายนะคะเติมน้ำลงไปอีกนะคะทุกคนน้ำประมาณร้อยมิลลิลิตรนะคะที่ว่าหมูเราจะเยอะนิดนึงใส่ลงไปเยอะหน่อยใส่ไปเลยค่ะใส่ไปชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ จะนวดให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะทุกคน นวดนะคะทุกคนจ๋านวดให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ทำครั้งแรกนะคะทุกคนก็ไม่ค่อยทราบว่าทำถูกหรือเปล่านะคะทุกคนจะได้หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆส่วนมากเคยแต่ซื้อเนาะอันนี้ทำเองครั้งแรกนะนวดให้เข้ากันทุกคน ฉันจะหมักไว้ทั้งคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะพรุ่งนี้จ้าเดี๋ยวไปเก็บใส่ภาชนะ จะใส่กล่องนี้นะคะทุกคนแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะหนึ่งคืนค่ะทุกคน แล้วพรุ่งนี้เราถึงจะมาลงมืออบกันนะคะ โอเค หมูแดงของเรา อบเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน นี่ค่ะ หมูแดงร้อนๆจ้า ลองหั่นชิ้นเล็กก่อนนะคะทุกคนจ้ะ test นะคะ test ชิ้นเล็กว่าสุกดีไหมนะคะทุกคนจ้ะ สุกดีมากเลยจ้า สุกก็หมดแล้วจ้ะ หมูแดงของเราสุกดีมากเลยค่ะทุกคนจ้า เดี๋ยวลองชิมสักชิ้นหนึ่งนะว่านุ่มไหมนะคะ ขอชิมชิ้นนี้นะคะทุกคน อืม อร่อยมาก อืม นุ่มมากเลย โอเคค่ะทุกคน ผ่านนะคะ อันนี้ทำครั้งแรก อืม ใช้ได้เลยค่ะ ทุกคน โอเคจ้า อย่าลืมทดลองทำดูนะคะทุกคน หมูแดงนะคะ ทำง่ายค่ะหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ อันนี้ใช้ เขาเรียกว่า คอนะคะทุกคน ส่วนคอนะคะทุกคนขานี่ เนื้อนุ่มแล้วก็อร่อยค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะทำเมนู บะหมี่กันนะคะบะหมี่ เกี๊ยวแล้วก็หมูแดงนะคะ ลูกชิ้นด้วยโอเคค่ะวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย